ขอไข่ ขอขอขอไข่มากมี ทรงรีสวยงาม ขอขวด ขอขวดหลากสี ดูดีน่าใช้ คอควาย คอคน คอคนวาจาดี ไมตรีมากล้น คอระฆัง งองู
เอ๊ะ
คอระฆังสีทอง ดังก้องไปไกล งองู
งองู อันนี้อะไร
งองูค่ะ
งองูไว้กัดใคร
ก็จิ้มตรงนี้ด้วยสิจิ้มตรงนี้พององูก็จิ้มตรงนี้ด้วย
งองูเลื้อยคล่องวักงองู งองูเลื้อยคล่อง ว่องไวนักหนา จอจาน
จอจาน
จจจอจานน่าใช้ ใบใหญ่ดูดี ฉอฉิง ฉอฉิง
เออแล้วก็ชี้ตรงนี้ด้วย
ฉอฉิง
เอามาชี้ตัวหนังสือด้วยลูก
ฉอฉิงหยิบวาง สองข้างตีดัง ชอช้าง ชอช้างงวงยาว งาขาวหนึ่งคู่ ซอโซ่
แตกแล้ว
แตกค่ะเอาจิ้มหนังสือด้วย
ซซอโซ่
แตก
อืมแล้วตัว
ยายทำไมเสือโซ่มันทำไมเสือโซ่มันแตก
ซอโซ่ล่ามต้นไม้
ทำไมเสือโซ่ล่ามต้นไม้มันแตก
อ่าไม่ไม่แตกหรอกเราก็อย่างนี้ไงอาชี้ตรงนี้
ต้องเขียนต้องต้อง
เออ
ซอโซ่
แตกแล้ว
อืมแตกซอโซ่มันกระทบกันอันนี้ก็ตรงนี้เอาชี้ที
ซอโซ่ทนทาน ใช้งานคุ้มค่า ชอชอเชอ
อ่า ชอชื่อ
ชอเชอต้นไม้ ให้ความร่มรื่น
อ่า
ยอหญิง
ต้องกัด
เออยุงกัดอยู่ในบ้านอยู่นี้ไม่มียุงเปิดแอร์ด้วย เดี๋ยวยายไปเปิดก่อน
ยอหญิง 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 ยอยอหญิง ยอหญิง
เจอหญิง ยิงไป ยิงกดดอหญิงเลย เจอหญิงอยู่ไหน
ยอหญิงงามกิริยาชอเชอต้นไม้ให้ความร่มรื่น
อืม
ยอหญิงงามกิริยา วาจาไพเราะ
อืมเป็นผู้หญิงวาจาไพเราะ
ดอชดา ดอชดา ตอปะตักตอตอตอปะตัก
ชี้ให้ตัวหนังสือด้วยชี้ให้ตัวหนังสือด้วย เขาจะได้พูดให้เราฟัง
ดอชดาเรืองรอง สีทองแวววาว ตอปะตักปลายคม เหมาะสมใช้งาน
อืม
ถอฐาน ทอมณโฑ
ไม่ใช่
ทอมณโฑ ทอมณโฑ ทอมณโฑ
โทนังโถ
อืม เอาชี้ใส่ตัวหนังสือด้วยสิ
ทอมณโฑผิวขาว ผมยาวดำขลับ ทอผู้เฒ่า
ถูผู้ชอบเป็นอะไร
ผู้เฒ่าไอ ชี้ตัวหนังสือด้วย
ทอผู้เฒ่าทอผู้เฒ่าซื่อตรง ประสงค์ทำดี นอนเนน
ชี้
นอนเนนไปทำอะไร
นอนเนนไปบิณฑบาต
จะบาดกับใคร
กับญาติโยมสิเอาเอาชี้ตัวหนังสือด้วย
นอนเนนตื่นเช้า เดินเท้าบิณฑบาต ทอทอผู้เฒ่าซื่อตรง ประสงค์ทำดี นอนนอนเนน นอนเนนตื่นเช้า เดินเท้าบิณฑบาต
โดนเท้าดิ
นอนนอนเนนตื่นเช้า เดินเท้าบิณนอนเนนตื่นเช้านอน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 เนนตื่นเช้า
เดินเนนกินเช้า เช้าเดินเดิน
เดินเท้าบิณฑบาต
อ้าว
นอนนอนเนนตื่นเช้าเดินเท้าบิณฑบาตนอนเนนตื่นเช้า
นอนเนนกินเช้า เดินไปสบาย
นอนเนนตื่นเช้าเดินเท้าบิณฑบาตนอนเนนอนเนนอน
เดินเนนกินเช้าเดิน เนนนอนเนนกินเช้า
นอนเนนตื่นเช้า เดินเท้าบิณฑนอนเนนตื่นเช้า
กินเช้า
เดินเท้าบิณฑบาต
เดิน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 
นอนเนนตื่นแต่เช้าเดินเท้าบิณฑบาต
นอนเนนตื่นเช้า เดินเท้าบิณฑบาตนอนเนนตื่นเช้าเดินเท้าบิณฑบาต
กินเช้าเดินกินดีละ
อืมอ้าว
นอนนอนเน
นอนเนน
เปิด
นตื่น
กิน
ไป
เช้าเดินเท้าบิณฑบาต
เช้า เดินไปที่บาท
อืม
นอนเนนนอนเนนตื่นเช้า
ไหน
เดินเท้านอนเนนตื่นเช้าเดินเท้าบิณฑบาตนอนเนนนอนเนนตื่นเช้า
นอนเนนกินเช้า นอนเนนกินเช้า นั่น
นอนเนนตื่น
นอนเนนกินเช้า
เดินเท้า
นอนเนน
นอน
บิณฑบาต
นอนเนนตื่นเช้า เดินนอนเนนตื่น
นอนเนนกินเช้า
นอนเนนตื่นเช้า เดินเท้าบิณฑบาต
เดิน อ้าว
นอนเนนอนนอนเนตื่นเช้าเดินเท้าบิณฑบาตนอนเนตื่นเช้า
นอนเนตื่นเช้า ไอ
เดินเท้าบิณฑบาต นอนเนตื่นเช้า
นอนเนตื่นเช้า
นอนเนตื่นเช้าเดินเท้าบิณฑบาต
นอนเนตื่น ไป นอนเน
นอนเนตื่นเช้านอนเนตื่นเช้า
นอนเนตื่นเช้าเดินเท้า
นอนนอนนอนเนนอนเนตื่นเช้า
นอนเนตื่นเช้า นอนเนตื่นเช้า
นอนเนตื่นเช้าเดินเท้าบิณฑบาต
เดินเท้าบิณฑบาต
เยี่ยมมาก
ดอเด็กดอเด็ก
ตอเด็ก
ดอเด็ก
ตอเด็ก
ดอเด็ก
ตอเด็ก
ดอเด็ก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าอายีเป็นตัวหนังสือ
ดอเด็กไฟริดอดอเด็ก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 ไฟริ
เอาเอาใหม่
ดอเด็กใฝ่เรียนอ่านเขียนคล่องแคล่วตอเต่า ตอเต่า
ตอต
ตอเต่า
ตอ
ตอเต่าตอเต่า
ตอเต่า
เต่ามันร้อง
ตอเต่า ตอเต่า
อ้าวเร็วไอชี้ใส่ตัว หนังสือด้วย
จ้ะ
ตอเต่า
มันร้อง อืมมันร้อง เต่ามันร้อง อ่าชี้ใส่ตัวหนังสือด้วย
ตอเต่าชื่อตอตอเต่าเชื่องช้าก้าวขาต้วมเตี้ยม ถอถุง ถอถุงใส่ของจับจองซื้อหา ทอทอทหาร
ยิงผีบ้า
อืมยิงผีบ้าทหาร
ทอทหารหาญกล้ารักษาดิถอถุงใส่ของจับจองซื้อหา ทอทหาร
ยิงปืนยิงปืน
ทอทหารหาญกล้ารักษาดินแดน
ทอทหารหาญกล้ารักษาดินแดน
ทอทอธง
จะเพจะไฟยองไทยจะไหลละภัย เป็นภาษาหลัดทำไมเป็นเลยสวงอยู่น้ำลงกงว่าฉาจมวน จะเรื่องมาก จะนาที่ ไม่มียักษ์สนุก แต่คงลบไปก่อนและชยาจะไปให้ให้ทำที ชิลาเลียชุกว่า ละภัย ไพจะแลละภัย เป็นภาษาหลัด ทำไมไปเลยยังสวม อยู่น้ำลงกงว่ายขายสมวน สวยจะเลือกมา ว่าเสียดายที่ ไม่มีรักสนุก แต่คงลงไปกาดแล้วทยาจัดวิให้ให้เขาที เสียยาเอือชูไว้ทักไว้ ลาเพจะพายใหญ่ ตายกิโล จะเพจ จะเพจะพายยอมีภัยแต่แหลละภัย เป็นภาษาลัด ทำไมปะยายสวง ลูน้ำลงกงว่ายหายจมวน หวยไปเยอะมากสินาที ให้ไม่อยากสนุก แต่คงลบไปกา และทางยาจัดให้ให้เขาที เสลาเรือชุกไว้ทักไว้ ลาเพจไฟไหล ไทยจะโล